มายา EP 2 เดินเกมต่อในที่สุด เมญ่าหลังจากได้ยื่นมือช่วยอคิณและอิทคลี่คลายความตึงเครียดหลังจากการถูกคนมาปั่นป่วน ด้วยการแสดงเชลโล เพื่อช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับศูนย์การค้าทำให้อิทประทับใจในตัวเมญ่ามาก เมญ่าจึงได้โอกาสเสนอให้มีการแสดงดนตรีบำบัดภายในศูนย์การค้า เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนแออัด โดยอ้างว่ามันจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ให้ดีขึ้น แต่เหตุผลที่แท้จริงของเมญ่าก็คือ เพื่อให้ตัวเธอได้ใกล้ชิดกับอคิณและอิทมากขึ้น แต่แล้วก็มีเหตุการณ์เลวร้ายที่เมญ่ากับอคิณไม่ทันได้คาดคิดเกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขาทั้งสองคน เหตุการณ์นั้นมันยิ่งกระตุ้นปมแค้นของเมญ่า เธอต้องพยายามเก็บอาการเพื่อเดินหน้าตามแผนของเธอต่อไป เมญ่าพยายามหาทางใกล้ชิดกับอคิณ หลังจากนั้นเมื่อทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกิดขึ้น ทั้งๆที่อคิณก็มีคู่หมั้นอยู่แล้ว หลังจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเมญ่าและอคิณจะเป็นอย่างไรต้องห้ามพลาด